ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณเคะและไม่เคะงงใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนสิ ไม่ถามความสมัครใจกันก่อนเลยหรือไงเนี่ยฮะ ใครเป็นคนคิดไอเดียนี้กันเนี่ยฮะ แค่ให้จิ้นกับรีไวทุกวันอย่างนี้ยังไม่พองั้นเหรอฮะ จะให้ผมเล่นบทมาโซ SM สร้างกระแสน่ะมันมากเกินไปแล้วนะคนที่ควรจะโดนจับมัดเตะน่ะควรจะเป็นหัวหน้าไม่ใช่เหรอเพราะหมอนั่นน่ะไปมีชู้ ไม่เคยฟังหัวใจของเจ้าเอเลนเคเคคนนี้บ้างเลยนี่แน่พูดมากนะ นี่แน่มีชู้งั้นเหรอ เฮ้
ฉันจะไปช่วยผัวฉัน
เดี๋ยวมิคาสะงานนี้ฉันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ขอกูทำประกันก่อนได้ไหม
ไม่ได้ยังจะมองอีกนี่ไง แหมมันฟินจริงๆเลยอะ
เดี๋ยวสิรีไว้
อะไรเล่าคนเป็นภรรยาน่ะต้องรับตีนของสามีให้ได้ทุกนัด
ไม่ถามคำถามสุขภาพกูเลยสักคำเมื่อไหร่มึงจะหมดสักทีวะเนี่ย
ยังไม่หมดหรอกนะขึ้นมานี่เลย
เฮือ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 พวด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  เฮือมันจะจุงเบย
แอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆ
มันใช่เวลามาร้องเพลงไหมเนี่ย
ขึ้นมานี่เอาล่ะฉากนี้แหละทุกคนจิ้นซะซะซะและอนิเมะของพวกเราจะอยู่ชั่วกาลนาน โอ้ สงสัยเมียจะโกรธมีความพยายามแต่ก็อ่อนหัด
เป็นบุญชาติหรือไง
ที่นี่เขาไม่ใส่บาตรกันเว้ย บอกแล้วนะมิคาสะชนีไม่เกี่ยวนะ
ช่วยด้วยจะเมียจ๋า
ฉันจะไปช่วยผัวฉัน เอเลน
แค่นี้มีชนีซิกแพคเหรอ
ก่อนฉันตายขอฉันพูดอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหม
ฉันรักนายนะอามิน มึงนั่นแหละที่มีชู้มีอามินและกูล่ะเดียนยอมไม่ได้เดียนไม่ให้อภัยเล็งพวกคนหลายใจเลย
เพื่อนกูก็รักกูจริงๆเลยนะแต่ละคนเนี่ย
ตะโกนกันหาว่าแสงเลเซอร์หรือไง
พอเธอหัวหน้าผมไม่ไหวแล้วนะ
ได้เลยแต่ก่อนไปต้องจัดหนักสักหน่อย ในที่สุดก็หมดทุกสักทีสินะ